การเปลี่ยนไปของโลกใบนี้เนี่ยเป็นเรื่องใกล้ตัวเราคิดย้อนกลับไปเนี่ยไม่ต้องมองเรื่องของตัวเลขเลยนะครับหน้าร้อนที่ผ่านมานี้เองนะครับทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศมันร้อนอ่ะเอ๊ะแล้วมันเกิดได้ยังไงมันเกิดการปลดปล่อยตัวก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มากเกินกว่าโลกใบนี้จะบริหารจัดการได้ละเพราะฉะนั้นเนี่ยความยั่งยืนเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลยครับ อรรถพล แพรพริ้วงาม ผู้จัดการทั่วไปอาวุโสส่วนงานความยั่งยืนบริษัทไทย Bridgestone ครับ จริงๆเรามองความยั่งยืนเนี่ยเป็นหนึ่งในนโยบายคู่ขนานนะครับไปกับการดำเนินการทางธุรกิจบริษัทในปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถมองการเติบโตทางด้านธุรกิจเนี่ยด้วยเม็ดเงินอย่างเดียวในบริษัทเราเองเนี่ยเราจะมีความมุ่งมั่นที่อยากส่งมอบโลกใบนี้เนี่ยให้กับคนในรุ่นถัดไปนั่นหมายความว่าเราต้องรักษาทรัพยากรธรรมชาติปัจจัยแวดล้อมต่างๆปัจจุบันนี้ทุกคนจะเห็นว่าหนึ่งคือค่าไฟฟ้าแพงขึ้นต้นทุนการใช้พลังงานด้านเชื้อเพลิงก็สูงขึ้นเช่นเดียวกันเหล่านี้เกี่ยวเนื่องจากความยั่งยืนบริษัทเองเนี่ยก็มีแนวทางนะครับในการดำเนินธุรกิจทั้งหมด3แนวทางหลักๆอันแรกเนี่ยนะครับเป็นแนวทางในเรื่องของการลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็ก๊าซเรือนกระจกด้วยส่วนที่2นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจหมุนเวียนครับเป้าสุดท้ายเลยเนี่ยตัวกิจกรรมทางสังคมแหละครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นการใช้บนท้องถนนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะดูแลสังคมเนี่ยเราก็มุ่งเน้นไปที่ความปลอดภัยแล้วก็ดำเนินกิจกรรมด้านการอบรมปรับปรุงเรื่องพื้นผิวป้ายสัญญาจราจรนะครับกับชุมชนท้องถิ่นตามจังหวัดต่างๆแล้วก็ดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว แน่นอนว่าหน่วยงานการผลิตเราเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าเราพยายามจะลดการใช้พลังงานในการผลิตโดยใช้พลังงานไอน้ำการผลิตโดยใช้ก๊าซธรรมชาติ Bridgestone เนี่ยตอนนี้เราได้ลงการติดตั้งแผงของตัว solar roof ที่โรงงานหนองแคเราเนี่ยก็เรียกว่าเป็นการใช้พลังงานจาก solar roof เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของ Bridgestone ละปีนี้เองเนี่ยเราก็มีแผนในการขยายในการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เรามีการซื้อสิทธิ์รับรองการใช้พลังงานหมุนเวียนจากการผลิตไฟฟ้าเราเรียกกันว่าสั้นๆว่าคำว่า LEX นะครับ จริงๆแล้วความยั่งยืนเนี่ยเวลาเราพูดถึงเนี่ยมันภาพมันเหมือนกับมันเป็นนามธรรมนะครับ Bridgestone เองเนี่ยก็เลยมีการออกนโยบายนะครับแนวทางปฏิบัติให้กับพนักงานเราเรียกว่าพันธสัญญา E8 ประกอบด้วย E อยู่ทั้งหมด8ตัวนะครับโดยมีตัว Energy Ecology Efficiency Extension Economy Emotion Ease แล้วก็ Empowerment 8ตัวนี้เป็นแนวในการดำเนินธุรกิจให้พนักงานสามารถเข้าใจได้ว่างานที่ตัวเองทำอยู่นั้นเนี่ยอยู่ในกรอบ ของ sustainability หรือไม่โดยการเช็คได้กันกับตัวอักษร8ตัวนี้ถ้าอยู่ในสอดคล้องกับแนวนี้เนี่ยแสดงว่าเรากำลังมุ่งไปสู่เป้าด้วยกันอย่างถูกต้องครับ TSCN นะครับผมมองว่า TSCN เนี่ยมันเป็น network ที่ดีที่เห็นภาพชัดๆเป็นเรื่อง knowledge sharing เราต้องยอมรับว่าการเรียนของเราเนี่ยในชีวิตเราเนี่ยไม่มีจุดสิ้นสุดในการเรียนหรอกในตัว network นี้เนี่ยมีบริษัทที่เป็นสมาชิกเนี่ยมากแต่ละบริษัทเนี่ยก็มีองค์ความรู้ของตัวเองไม่ว่าบริษัทใหญ่เล็กเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทใหญ่เองก็สามารถเรียนรู้องค์ความรู้จากบริษัทเล็กได้เช่นกันเราสามารถวางแผนในการเดินได้เพราะเนี่ยมันเหมือนกับเรามีเทรนเนอร์เรามีโค้ชซึ่งแบบนับไปโอ้โหหลายร้อยเลยนะครับเราสามารถ access เข้าไปดูได้ใน TSCN เองเนี่ยก็มีการจัดการเสริมองค์ความรู้ให้อีกการจัดอบรมความรู้นะครับในเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยใน TSCN ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถือว่ามันเป็น network มันเป็นหน่วยที่แบบเรียกว่ามีประโยชน์มากๆเลยครับผมความยั่งยืนเนี่ยอย่ามองว่าบริษัทใหญ่เท่านั้นที่ทำได้อย่ามองว่าความยั่งยืนเนี่ยมันคือต้นทุนซึ่งเพิ่มขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณค่าของความยั่งยืนเนี่ยมันมากไปกว่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บทรัพยากรไว้ใช้การลดการใช้พลังงานของคุณเองมันช่วยคุณลดต้นทุนด้วยนะครับเราสามารถเริ่มก้าวเล็กๆได้บริษัทเล็กใหญ่นึกบอกว่าสามารถทำได้บริษัทเล็กเนี่ยเมื่อเรามีแนวคิดว่าเอ้ยความยั่งยืนเป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กับธุรกิจมีอะไรที่เราจะเดินตามแนวทางความยั่งยืนแล้วก็ส่งมอบคุณค่าเหล่านี้ให้กับสังคมและลูกค้าของคุณได้ครับ